รัฐมนตรีคลังฮะท่านรัฐมนตรีธีรชัยครับ
กราบเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพ กับผมธีรชัยภูวนาถนรานุบาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง อันที่จริงนั้นเนี่ยนะครับ ตลอด สองวันที่มีการอภิปราย มีประเด็นที่ท่านสมาชิกได้กรุณาตั้งเป็นข้อสังเกตและก็ข้อแนะนำซึ่งผมคิดว่าจำเป็นจะต้องมีการ ให้คำชี้แจงเนี่ยหลายข้อด้วยกัน แต่ว่าผมเองก็ตั้งใจว่าจะรอจนกระทั่งช่วงเย็นนะครับรวบรวมตอบทีเดียว แต่บังเอิญมี กรณีที่ท่าน นิพิฏฐ์ได้กรุณานะครับ พูดเกี่ยวกับเรื่องของ ข้อความที่ผมใส่ไว้ใน Facebook นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในเขื่อน ผมเกรงว่าถ้าผมไม่อธิบายในตอนนี้เดี๋ยวจะมีความเข้าใจผิดกัน ขอเวลาท่านประธานอธิบายเพียงสั้นๆนะครับ ที่ผมได้ใส่ไว้ใน Facebook เนี่ยนะครับ ผมพยายามที่จะ ขอ ความเห็นนะครับจากคนที่เป็น แฟนแล้วก็เข้ามาอ่านนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้ ในการบริหารจัดการ ในอนาคตเนี่ยเพื่อที่จะทำให้การบริหารน้ำนั้นดีขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยมีท่านสมาชิกหลายคนเนี่ยแล้วก็มีประชาชนทั่วไปเนี่ยก็ก็มีข้อสังเกตว่าครั้งนี้แปลกมากว่าทำไมอุทกภัยที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับ ไอ้การเตือนภัยมันถึงมันถึง เกิดได้ได้ยาก บางคนก็บอกว่าเตือนช้า แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อเมื่อเกิดการเตือนแล้วก็จะฉุกละหุก ผมเองได้ได้เห็นกราฟอันนี้นะครับซึ่งเป็นกราฟของระดับน้ำนะครับ ที่ อันนี้แสดงเฉพาะระดับน้ำในเขื่อนภูมิพล อยากจะเรียนข้อมูลนะครับที่ผมได้ศึกษาวิเคราะห์ในในกราฟอันนี้เนี่ยอย่างนี้ว่า ถ้ามองย้อนกลับไปสองปีที่ผ่านมานะครับ ระดับน้ำนี่เอาเฉพาะในเขื่อนภูมิพลนั้นเนี่ยนะครับ จากระดับต่ำสุด นะครับช่วงก่อนหน้าฝนเนี่ยแล้วจนกระทั่งขึ้นไปสูงสุด ภายหลังจากหน้าฝนหน้าฝนเสร็จสิ้นนั้นเนี่ยนะครับทั้งสองปีนะครับระดับน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ย ประมาณ ห้าพัน ล้าน ลูกบาศก์เมตรทั้งสองปีครับใกล้เคียงกันไม่ต่างกันมาก นะครับ ห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่สำหรับปีนี้นะครับ สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยจากระดับต่ำสุดนะครับขึ้นไปจนถึงระดับพีคเนี่ยนะครับน้ำเพิ่มขึ้นเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร เจ็ดพันห้าร้อย ล้านเนี่ยเพิ่มขึ้นจากที่เคยเจอนะครับเทียบกับสองปีก่อนเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่าน เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือเฉพาะน้ำที่เป็นฝนตกเหนือเขื่อนแล้วก็พูดเฉพาะเฉพาะเขื่อนภูมิพล คือถ้าถ้า น้ำอยู่ในพื้นที่จำนวนเท่ากันนะครับนะฮะแล้วในสองปีก่อนนั้นเนี่ยนะครับระดับน้ำมีสมมุติว่าสองเมตร ปีนี้นะครับมันก็จะต้องสูงขึ้นมาเป็นสามเมตร ถ้าสองปีก่อนระดับน้ำตรงไหนสามเมตรปีนี้มันก็จะต้องขึ้นมาเป็นสี่เมตรห้าสิบ ห้าเมตร ถ้าสองปีก่อน ถ้าตรงไหนห้าเมตรปีนี้ก็ต้องเป็นเจ็ดเมตรห้าสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันถึงไม่น่าแปลกใจว่าว่าทำไมการเตือนภัยมันถึงทำได้ยากเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้สร้างชุมชนโดยการสร้างกำแพงกั้นแล้วก็บ้านเรือน นะครับโรงงานเนี่ยอยู่ต่ำกว่าน้ำ ต่ำกว่าระดับน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเดิมเนี่ยคิดว่าระดับน้ำนะครับ ที่ เคยประสบเคยประสบในอดีตแล้วมีการสร้างเขื่อนป้องกันเนี่ยในระดับที่คิดว่าพอเนี่ยพอเวลามันสูงขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่พอ นะครับแล้วพอมันไม่พอเนี่ยเวลามันไหลกลับเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับมันก็ท่วมอย่างฉับพลันอันนี้คือปัญหาที่ผมสังเกตดูว่าลักษณะการเตือนภัยจะทำได้ยากคือถ้าน้ำมันไม่ถึงระดับเขื่อนมันกั้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับแต่พอน้ำมันเลยระดับเขื่อนไปแล้วเนี่ยมันกั้นได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันกั้นได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มันต่างกันไม่ใช่ว่าถ้าน้ำเลยเกยเลยระดับเขื่อนแล้วมันจะเข้ามาแค่นิดๆหน่อยๆไม่ใช่ครับ อันนี้คือนี่คือนี่คือปัญหาแล้วทั้งหมดเนี่ยที่ผมเอามาวิเคราะห์นี่คือผมพยายามจะหาทางที่จะ ที่จะใช้การ นโยบายในเรื่องของการจำนำจำนำข้าวนั้นเนี่ยเพื่อที่จะช่วยในการแก้ปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในเขื่อน คือผมผมลองปรึกษากับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ย แล้วผมก็ลองตั้งคำถามว่าสมมุติว่าผมจะหาทางให้การบริหารน้ำในเขื่อนเนี่ยมีความยืดหยุ่นขึ้นนะครับคือพูดง่ายๆว่าการกักเก็บน้ำไว้เนี่ยสมมุติว่าในอนาคตต่อไปเราอาจจะบอกว่าเราเราให้ความสำคัญกับการบริหารเขื่อนเพื่อเป็นการเดรนเป็นการ ทำให้น้ำไหลลงนะครับอย่างมีระบบมากขึ้นเนี่ยนะครับมากกว่าการที่จะเก็บเอาไว้ในการเพาะปลูกเนี่ยจะทำอย่างไร ผมก็เลยลองถามเขาเขาก็บอกว่าก็อาจจะมีวิธีทำได้สองทาง ทางหนึ่งก็คือว่าในเมื่อเราจะเก็บกักน้ำในเขื่อนไว้ให้น้อยลงแต่ก็จะมีความเสี่ยงนะครับว่าถ้าเกิดปีปีถัดไปเก็บน้ำไว้ในเขื่อนน้อยลงถ้าปีถัดไปในฝนมาน้อย น้ำก็จะมีใช้ในการเพาะปลูกน้อยเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือสร้างแหล่งน้ำชุมชนนะครับให้เกิดขึ้นในชุมชนต่างๆเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับอันนั้นเป็นประการแรก ประการที่สองที่ได้ปรึกษาหารือกันก็คือว่าลักษณะของการปลูกข้าวนะครับซึ่งในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างและก็ภาคกลางเนี่ยในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยปลูกสามครั้งต่อปี สมมุติว่าเราตัดออกไปนะครับให้ปลูกแค่สองครั้งต่อปีนะครับมันก็จะมีจังหวะที่นาสามารถที่จะว่างสำหรับเก็บน้ำได้เนี่ยประมาณสี่เดือนต่อปีในช่วงหน้าฝนผมลองคำนวณดูแล้วนะครับว่าถ้าหากทำอย่างนั้นเนี่ยนะครับแล้วเราชดเชยเจ้าของที่นะครับด้วยการจ่ายเงินชดเชยนั้นเนี่ยก็น่าจะไม่เกินไม่เกิน เจ็ดพัน ล้าน แปดพัน ล้านบาทต่อปี แล้วก็วิธีนั้นเนี่ยนะครับก็จะช่วย ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับเพราะว่าในช่วงในช่วงที่เว้นวรรคจากการปลูกข้าว ครั้งที่สามนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะปลูกพืชล้มลุกได้แล้วก็รวมทั้งจะ สามารถที่จะแก้ปัญหาพวกวัดพืชเพลี้ยกระโดดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตัดตอนได้ชัดเจนขึ้น ผมก็เลยได้ หยิบยกประเด็นพวกนี้นะครับขึ้น เหมือนกับว่าแถลงไว้ใน Facebook เนี่ยเพื่อที่จะให้คนเข้ามา แสดงความเห็นว่าแนวแนวคิดอันนี้เป็นแนวคิดที่ดีหรือไม่ ทั้งหมดนี้นะครับท่านประธานครับ ได้ดำเนินการไปเนี่ยเพื่อที่จะหาทางเพื่อจะให้การบริหารจัดการน้ำ และก็การบริหารจัดการเขื่อนนะครับในอนาคตเนี่ยคล่องตัวขึ้นเท่านั้นเองไม่ได้เล็งที่จะ หา คุยเขี่ยว่านะครับการดำเนินการที่ผ่านมานั้นเนี่ยใครมีความผิดในเรื่องของการระบายน้ำในเขื่อนหรือไม่เป็นการวางแผนสำหรับอนาคตเท่านั้นครับท่านประธานขอบคุณครับ